คำป่าวประกาศ การรักษาเยียวยา บทที่ ยี่สิบเอ็ด ฉันไม่ และจะไม่มีความสงสัย หรือตั้งคำถามสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าทรงบอกฉันเลย ฉันเห็นสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า และยอมรับทุกๆสิ่งที่ดีที่ฉันมีอยู่ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฉันขอทำลายทุกคำพูดในแง่ร้ายและแง่ลบ และขอทำลายทุกคำพูดที่ไร้แก่นสารที่ผู้คนได้พูดถึงฉัน หรือเกี่ยวกับตัวฉัน และฉันขอทำลายทุกคำพูดในแง่ร้ายและแง่ลบ และทุกคำพูดที่ไร้แก่นสาร ที่ฉันได้พูดถึงตัวเองและผู้อื่น ให้ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นโมฆะอย่างสิ้นเชิง ฉันขอทำลายทุกคำพูดเหล่านี้ให้เป็นโมฆะและไร้ประสิทธิภาพ ลึกลงไปในชั้นรากของพวกมัน ฉันขอผวนกลับทุกคำพูดทั้งหมดเหล่านี้ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับฉันเดี๋ยวนี้ ฉันมีลิ้นที่ชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลิ้นที่นำการรักษามาให้ เป็นต้นไม้แห่งชีวิต และเป็นยารักษาให้แก่เนื้อหนังและกระดูก ฉันไม่มีลิ้นที่ชั่วร้าย ตลบตะแลง หรือบิดเบือนความจริง ฉันปฏิเสธที่จะหวาดกลัว ฉันขอปฏิเสธ และไม่ยอมรับความเจ็บป่วยให้เข้ามาในตัวฉัน ฉันขอปฏิเสธ และไม่ยอมรับอาการตึงเครียด หรือเคร่งเครียดทุกชนิด ฉันขอปฏิเสธที่จะพูดว่าฉันขาดแคลนหรือไม่มี ฉันมีความพอเพียงในทุกสิ่ง อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ และฉันไม่ขาดแคลนสิ่งใดเลย ฉันควบคุมคำพูดและลิ้นของฉัน ดังนั้นฉันจึงสามารถที่จะควบคุมและบังคับร่างกายของฉันได้ทั้งตัว ฉันควบคุมร่างกายของฉัน ด้วยการควบคุมทุกคำพูดที่ออกมาจากริมฝีปากของฉัน ฉันพูดชีวิตเข้าไปในร่างกายของฉัน ฉันพูดชีวิตเข้าไปในชีวิตอนาคตของฉันที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ฉันพูดชีวิตเข้าไปในจิตใจและความคิดของฉัน ฉันจะไม่พินิจพิจารณาข้อความจริงและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน สิ่งเดียวที่ฉันพินิจพิจารณาก็คือพระวจนะที่ตรัสมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าเท่านั้น ฉันเดินในฐานะผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันเดินในฐานะผู้ที่มีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยม ฉันครอบครองความจริงทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกว่าเป็นของฉัน มันเป็นของฉัน ฉันปฏิเสธที่จะตาย ความตายไม่ใช่สิ่งที่ฉันเพ่งพินิจอีกต่อไป ฉันได้ตายแล้วและได้ถูกฝังไว้ร่วมกับพระเยซูคริสต์ ฉันสร้างและก่ออนาคตของฉันขึ้นมาใหม่ด้วยพระวจนะที่มีชีวิตของพระเจ้า ฉันขอปฏิเสธที่จะขี้ขลาดหรือขลาดกลัว หัวใจของฉันได้รับการรักษาให้หายดีแล้ว ฉันบริสุทธิ์และไร้ตำหนิ ฉันมีอิสรภาพ ฉันเป็นผู้ชนะ ฉันเป็นนักรบ ฉันได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ฉันเปี่ยมล้นด้วยชีวิต ฉันเปี่ยมล้นด้วยชีวิตที่มาจากการทรงนำของพระเจ้า ฉันไม่มีชีวิตอยู่ในความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานอีกต่อไป ฉันมีชีวิตอยู่ในชัยชนะ ฉันถูกเจิมโดยพระวิญญาณของพระเจ้า ฉันกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าและมีความคืบหน้าในทุกสิ่ง ฉันเดินและพูดเหมือนอย่างลูกที่มีวุฒิภาวะและเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า ฉันเป็นผู้ฆ่ายักษ์ ฉันไม่เจ็บแค้นหรือผูกใจเจ็บต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลย ฉันได้รับความรอดแล้ว ฉันรู้และแน่ใจว่า ฉันได้รับความรอดแล้ว ฉันมีพลังฤทธิเดชของพระเจ้าที่กำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน ฉันพูดภาษาแปลกๆ ฉันจะไม่นับถือหรือกราบไหว้รูปเคารพอันไร้สาระต่างๆ ฉันไม่พินิจพิจารณาในสิ่งที่ฉันมองเห็น และในสิ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกต่างๆนานาแก่จิตใจของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการล้วนมีอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดภายในตัวฉันแล้ว พระบิดาในสวรรค์ของฉัน และตัวฉันได้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ฉันเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันจะอวยพรพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจ ทั้งหมดของฉันและด้วยทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวฉัน จิตใจ อารมณ์ ความตั้งใจ และสติปัญญาของฉัน กำลังรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เหมือนกับนกอินทรีวัยหนุ่ม พระเจ้าผู้ทรงปลอบประโลมใจ องค์ที่ปรึกษามหัศจรรย์ และพระเจ้าผู้ทรงนำหนทาง ทรงสถิตอยู่ภายในตัวตนของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการทั้งหมด ล้วนมีอยู่ข้างในตัวฉันแล้ว เดี๋ยวนี้ ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน